สวัสดีครับผมครูเดี่ยวยอดมวยไทยยิมครับหรือขุนเดี่ยวพยับคำพันธ์ครับ
สวัสดีครับ ผมครูนุก ยอดมวยไทยยิมหรือปานเพชรเพชรโพธิ์ทองครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการป้องกันจากลูกถีบนะครับก่อนไปดูก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ด้านล่างด้วยนะครับไปดูเลยครับการป้องกันจากลูกถีบนะครับมีอยู่สองข้อนะครับไปดูกันครับข้อแรกครับลูกปัดนะครับลองดูนะครับ เรากัดมวยนิ่งๆนะครับอ่ะคุณนกถีบมาครับ ปึ๊กเห็นไหมครับออกข้างเลยไม่โดนตัวอ่ะคุณนกไอ้ถีบโดนท้องปึ๊กเห็นไหมครับไม่โดนท้องผมดูนะครับอีกทีนะครับ ปึ๊กอ่าเราก็โต้ได้ด้วยเราจะทำอะไรก็ได้ ลองดูอีกทีนะครับ ปึ๊บปึ้งอ่าเราก็โต้เราจะต่อยก็ได้ ได้หมดนะครับอ่าลองดูอีกข้างหนึ่งครับ ดูนะครับ ปึ๊กอ่าคุณนกถีบให้โดนเลยลองให้โดนจริงๆเลยแรงๆเลยปึ๊กเห็นไหมครับ ปึ้งขาเราเดินเบี่ยง นิดนึงนะครับเห็นไหมครับเราถอยหลังมานิดนึงอ่ะลองดูนะครับลองดูใหม่ ปึ๊กเห็นไหมครับ อ่ะสมมติเราดึงอย่างนี้อ่ะ ลองดูนะครับ มันอาจจะปัดได้แต่ว่าเราลดการถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกแน่นอนครับขาหลังดึงถอยหลังไปนิดนึงนะครับอีกทีนะครับ ปึ๊กเห็นไหมครับปัดออกข้างมือยาวๆมือข้างนี้ปัดปึ๊บไปเลยแรงๆเลย มือข้างนี้ก็บล็อกไว้เรามาดูครับวิธีแบบไม่โดนเลยคู่ต่อสู้ไม่โดนท้องเราเลยนะครับเราต้องดึงขาหลังไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับดึงขาหลังไปนิดนึงแล้วมือปัดสะบัดไปแรงๆเลยปัดคู่ต่อสู้ลองดูนะครับอีกทีนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับเราโต้ได้ด้วยเห็นไหมครับอ่าอ่าลองดูอีกทีนะครับดึงขาหลังไปนิดนึงยืนหลังแน่นๆเลยมือ ปัดไปเห็นไหมครับอ่ะคุณนกถีบมาครับปึ๊บเห็นไหมครับคุณนกก็เหวี่ยงไปเลย อ่าคุณนกแบบเสียหลักเลยนะครับดูอีกทีนะครับ ตึ้งเห็นไหมครับ อ่าเราจะโต้เราจะต่อยเราจะทำอะไรก็ได้เราลองไปดูข้อสองครับวิธีจับให้ไม่โดนท้องเรานะครับจับยังไงป้องกันยังไงลองไปดูกันนะครับอ่ะคุณนกลองมาครับ ปึ๊บเห็นไหมครับถอยหลังไปนิดนึงจับมือให้แน่นๆจับขาเขาให้แน่นๆนะครับลองดูอีกทีนะครับปึ๊บเห็นไหมครับไม่โดนท้องเราเราจับเราจะทำอะไรก็ได้เนี่ยเราจะปัดหรือจะดึงทิ้งไปเลยก็ได้คุณนกเสียหลักล้มหรือเราจะอ่ะลองดูอีกทีครับ ปึ๊บหรือเราจะปัดไปข้างๆหรือจะยกก็ได้นะครับหรือเราจะเตะ เราทิ้งไปเนี่ยทิ้งไปแล้วเราจะเตะหรือจะต่อยอะไรก็ได้ได้หมดนะครับคุณนกเสียหลัก อ่ะลูกจับไม่ยากนะครับลองดูนะครับอ่ะถีบมาครับคุณนก ปึ๊บเห็นไหมครับ จับยก หงายท้อง ดูนะครับอ่ะอีกข้างหนึ่งว่าจับยังไงเหมือนกันเลย ดูนะครับ ปึ๊บอ่ะถีบมาแรงๆเลยครับคุณนกอีกทีปึ๊บเห็นไหมครับดึงถอยหลังนิดนึงเห็นไหมครับดึงถอยหลังนิดนึงจับให้แน่นๆ อ่าแล้วเราก็ยก อ่าเห็นไหมครับ พิเศษสำหรับวันนี้เลยครับสำหรับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะสอนเพิ่มอีกวิธีหนึ่งลูกล็อกนะครับลองดูนะครับล็อกการถีบการป้องกันจากลูกถีบเป็นยังไงครับลองไปดูกันครับอ่ะคุณน้องมาถีบมาครับมาครับปึ๊บเห็นไหมครับอ่าเราบิดออกข้างนะครับดูนะครับบิดออกข้างเห็นไหมครับล็อกเลยมือข้างนี้ล็อกเลยเนี่ยล็อกเลยเห็นไหมครับเราลองไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับว่าถีบได้ไหมได้ผลไหมลองไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ลองดูนะครับอ่ะคุณนกถีบมาครับปึ๊บเห็นไหมครับ เราเกี่ยว อ่าเราเกี่ยวนะครับขาเราก็เบี่ยงอ่ะลองดูอีกทีนะครับ เนี่ยขาซ้ายเราก้าวมาเบี่ยงออกข้างเห็นไหมครับ อ่าเราล็อกเลย เราทำอะไรได้เราการมวยปกติเราล็อกปุ๊บเราโยนทิ้งไป อ่ะลองดูนะครับ ปุ๊บมา ฮึสเห็นไหมครับ โยนทิ้งไปเห็นไหมครับอ่าคนทางบ้านก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณนกลาก่อนครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรา และรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ